เธอคือคนเดียวในใจของฉัน คนเดียวที่ฉันคิดถึงทุกวัน จะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือจันทร์กลางคืนก็ฝันถึงแต่เธอ ตัวจริงของฉันที่เธอสงสัย ตัวจริงของฉันไม่ต้องไปหาไกลมองตาคู่นี้มองทะลุข้างใน เห็นมั้งไหมโค้ดลับคำตอบของหัวใจ
นี่เงินเป็นแสนเลยนะครับเอามาทำไมอะครับ
อยากจะให้คุณแมทมีค่าคอมเยอะๆอะครับ จะได้แบ่งเบาภาระเรื่องพวกเอ่อหนี้สินที่คุณแมทมีตอนนี้ครับ
ผมรับเงินนี้ไว้ไม่ได้หรอกครับแต่อย่างนี้ครับ มาร่วม เปิดฟิตเนสกับผมแถวๆนี้ก็ได้นะครับ แล้วผมเห็นคุณบอยเนี่ยเขาหอบเงินสดไปธนาคารทุกวันเลย ผมก็เลยคิดว่าถ้าเปิดฟิตเนสมีคนมาซื้อแล้วคนในตลาดเนี้ยมาซื้อแล้วก็ไม่ได้ใช้ ก็ก็น่าจะดีนะครับ
อย่าบอกนะว่าฟิตเนสนี้ก็คือของไอพี่บอยมัน
ก็ใช่ก็ใช่อะครับ
อาทิตย์นี้เสนอตอนจะไปต่อหรือพอแค่นี้
แม่
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
เอาเลย
จริงเหรอวะ
สี่แก้ว
ฮะ อีบอยเนี่ยนะจะเป็นเจ้าของฟิตเนสที่จะมาเปิดในตลาดเราอะ
ใช่ แมทธิวกับฉันคุยกันแล้วแหละว่าเราจะมาเปิดฟิตเนสกันที่นี่
ธุรกิจอีบอยนี่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่เอาเงินมาจากไหนวะหรือว่ามันมี back ดีน่าสงสัยวะ
ใช่ ฉันว่าแมทธิวที่ชวนฉันไปลงทุนฟิตเนสเนี่ยเขาอยากผูกมัดกับฉันแน่ๆเลยอะแก
นี่สมจิตแกกับฉันเนี่ยคุยเรื่องเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยฮะจะบ้าหรือไง ฉันกำลังพูดถึงเรื่องไอ้บอยนี่แกไปพูดเรื่องผู้อยู่ได้นี่มันจะยึดตลาดเราอยู่แล้วเนี่ย
ฉันว่าแกหมกมุ่นเรื่องไอ้บอยมากเกินไปปะจ๋า
หมกมุ่นอะไรวะแกไม่แปลกใจเมื่อสามเดือนฟิตเนสมันน่ะฉันยังไม่เห็นคนเข้าสักคนหนึ่งแล้วมันเอาเงินมาจากไหนไปเข้าธนาคารทุกวันทุกวัน
ฉันว่าเขาอาจจะให้แมทไปหา member ล่วงหน้าก็ได้หรือไม่ก็ฟิตเนสเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคนเขาก็แห่กันไปเล่นตอนกลางคืนเธอเลยไม่เห็นไงฉันว่าเธออ่ะอย่ายี่สิบห้าธันวาไปเลย
ยี่สิบห้าธันวา คืออะไรวะ
คิดมาก
คริสต์มาสอย่า มุกบ้ามุกบออะไรของแกเนี่ย
โอ๊ย ฉันไปดีกว่า
แค่นี้เนี่ยนะ อยู่ๆมาคลั่งรักอะไรตอนนี้ฮะ
อ่ะ
สมจิต
สี่แก้วมีของหมวดหมิวมีของหมวดซันสารวัตรแชมป์แล้วก็ของผู้กำกับยิ้ม
ได้ครับเจ๊
ดิ่งไปแล้วก็ดิ่งกลับอย่าโอเอนะสองตัว
โอ้รู้อยู่แล้วครับเจ๊
ไปแล้วอย่าลืมเก็บตังค์
แล้วจะ ผมไม่ลืมอยู่แล้วครับ
อืม
ไปเว้ย
แต่ พอของพุ่มกับยิ้มไม่ต้องเก็บนะบอกว่าเจ๊เลี้ยง
ได้เลยครับเจ๊
เจ๊เลี้ยงนะบอก
จ้า น้องรัก น้องรักกล้วยเดินนำหน้าพี่ไปเลย
ได้เลยจ้ะพี่ชายสุริรักเดินตามหลังน้องกล้วยมานะจ๊ะ
ได้เลยจ้า
จริงจริงดีจัง
กล้วย
ไป
ฮะ
เจ๊บอกว่าไม่ให้เก็บตังค์ผู้กำกับใช่ป่ะ
อือฮึ
เดี๋ยวเราก็เก็บมาเลย
ไม่ต้องบอกเจ๊เออคิดได้ไงพี่ไก่โคตรฉลาดเลยหอมจริง เก่งมาก
เฮ้ย ผู้กำกับสารวัตร อันไหนของหมวดหมิว
อันนี้อันนี้หมวดหมิวอันนี้
เดี๋ยวอันนี้เองต้องถือไว้เลยนะ
ถือไว้เลย
ห้ามส่งให้ใครเด็ดขาด
ได้ครับ
แล้วพอถึงเวลาพี่ขอหยิบแก้วนี้ไปส่งให้หมวดเอง
ได้เลยเก็บไว้ให้พี่อยู่แล้ว
เองเดี๋ยวมันน่ารักอยู่ ไอ้น้องรักของพี่
รักจริงๆเลย
เฮ้ย เดี๋ยวไปแวะตรงไหนฉี่ก่อนนะบอกว่าพี่ปวดฉี่ว่ะ
อืมพี่ชายจ๋า ถ้าพี่ไปฉี่เสร็จแล้วมาถือแก้วเนี่ยฉี่พี่จะเปื้อนแก้วได้
เออว่ะ
เอางี้เราไปส่งให้เสร็จแล้วก็พี่ก็ไปขอเขาฉี่ที่โรงพัก
ความคิดเองนี่มันฉลาดหลักแหลมจริงๆพี่จุ๊บเหม่งทีนี่ เองนี่มันน่ารักจริงๆ
แต่ทำบ่อยนะ
ละลายหมดแล้วมั้ง โอ้ย
รักกันไง
รีบไปแล้วก็รีบกลับ
ไปแล้วครับไป
เป็นห่วงเป็นห่วงนะเนี่ย
โรงพักก็ได้
โอ้โอ้โอ้ย สวัสดี ปวดจริงๆครับ เบา
ผมก็ปวดเหมือนกันนี่ผมว่า เราต้องพักการออกกำลังกายกันก่อนนะ ไม่งั้นทำงานไม่ไหวแน่เลย
ผมก็ว่างั้นแหละครับ นี่ถ้าฝืนแบบนี้นะไม่ไหวแน่
อืม
ก็หักโหมกันซะขนาดนั้นนะคะยังเอาไปแข่งเพาะกายกัน ดูสิคะเนี่ยแรงยกปากกายังไม่มีเลยค่ะ
โอ้ เอว
อืม อืม
โอ้โห โอ้โห ผู้กำกับครับไหวไหมครับเนี่ยโอ้โหสั่นดิกดิกดิกเลยเอาวีลแชร์ซะหน่อยไหมฮะเดี๋ยวผมไปเอาให้
โอ้ยไม่ต้องหรอกสารวัตรแชมป์แค่เก้าอี้ก็พอแล้วไม่ต้องถือวีลแชร์หรอกไม่ได้พิการ เออ โอเค นึกว่าจะมีใครนั่งก่อนจะได้หา โอ้ยคือเมื่อวานเนี้ยผมเป็นวันเล่นขาก็เลยแบบหนักไปหน่อยตอนนี้แทบไม่ค่อยรู้สึกเลยช้าไปหมดเลย
นะครับ
เอออย่าเล่นกาแฟนะ อย่าเล่นกาแฟ โอ้ย
พ่วงกับครับ
ฮะ
ผมว่าเอางี้ไหมเราลองพักแบบออกกำลังกายสักสักพักดีกว่าเพราะไม่งั้นเราทำงานไม่ไหวแน่ครับ
ครับ
นี่ ตั้งแต่อยู่ด้วยกันเนี่ย หมวดซันมีเหตุผลก็วันนี้แหละ ดี หยุดพักก่อน
เรื่องเงินเดือน
ไม่ไหวเหมือนกัน
เรื่องเงินเดือน
เออแต่ว่าผมสั่งน้ำหวานจากร้านเจ๊น้องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอ้
จัดให้ทุกคนเลย
โอ้โห
เดี๋ยวจ่ายเอง
สุดยอดครับ
เออ
สุดยอดเลยครับโอ้ผู้กำกับใจดีจริงๆเลยวันนี้
ให้ได้กินน้ำแดงฟรี
อ่าป่านนี้ยังไม่มาอีก
เอ้ย
มาแล้วครับผมน้ำที่สั่งได้แล้วครับผู้กำกับ
อ่า
อ๋อ
โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยล่ะ
หวานเจี๊ยบครับ
ครบทุกคนไหมดีนะ
ครับ
ครบครับผมสี่แก้ว
ทั้งหมดสี่แก้วนะ
อ่าครับขอบคุณครับ
สี่แก้วครับ
อ่าอ่าอ่าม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 า
โอ้ย
ครับ
แจกเลยอืม
ครับผม
สี่แก้ว
ครับ
แก้วละเท่าไหร่ล่ะ
ยี่สิบครับ
อ่ะยี่สิบสี่แก้วก็สี่สิบนะอ่ะ
แปดสิบครับ
อืม แปดสิบบวกยี่เป็น
หนึ่งร้อยครับ
บวกยี่เป็น
ร้อยยี่สิบครับ
ลบหกสิบเป็น
หกสิบครับ
ลบอีกยี่เหลือ
สี่สิบครับ
น่าก็ตามนั้นไงโอเค
ขอบคุณมากครับผม เย้ ผู้กำกับครับผู้กำกับผู้ ผิดที่มึงอะ
อะไรอ่ะ
ไม่ทักไง
ก็พี่ไปตอบถูกอ่ะตอบตอบน้อยก็ได้น้อย
พี่ตอบถูกกูตอบผิด
ตอบถูกแล้วเอ็งเก่งนี่หว่า
ถูกตรงไหนก็มันขาดสี่สิบเนี่ย
อ่าได้เท่านี้ก็เท่านี้คนเราจะไปมัก
จ่ายให้เจ๊น้องด้วย
จะไปมักเยอะ
ได้ยังครับ
สี่สิบบวกสี่สิบ
แปดสิบครับ
แปดสิบบวกสอง
ไม่ต้องไม่ต้องแล้วครับเขาจ่ายตังค์แล้วครับ
มีเรื่องบอกนะไอ้หน้าหวานเดี๋ยวจัดการ
อืมไอ้อีกแก้วหนึ่งแล้ว
ไอ้นี่ไงวางไว้นี่
อีมานี่สิ
อุ้ยใช้อารมณ์ทำไมช่วงนี้เครียดอะไรปะเนี่ย
ไม่ได้เครียดใครจะไปเครียดอะไรไอ้บ้า
วางเลย
ก็วางกระส่งมานี่ดิ ขอบคุณมากนะครับ เอ่อน้ำหวานแก้วนี้ผมตั้งใจส่งมาให้หมวดหมิวตั้งใจชงกับมือ หวานไม่มาก ไม่น้อยรสชาติกำลังดี ชิมไปแล้วรับรองว่า ว้าวุ่นเลยทีเดียวเลยทีนี้ เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ เอ่ออืม
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้กล้วย
อะไรจ๊ะ
หมวดหมิวเดินมือโดนมือพี่โดนมือพี่ พี่รู้สึกทอลีนเลยวะ
ทอลีนก็
ใช่พี่
ทอลีน
สารวัตรแชมป์ครับ
ครับ
ผมผมขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงได้ไหมครับ
ได้ครับ
พอดีว่าอันมาตั้งแต่ในตลาดแล้วครับ
อ๋อตามสบายครับตามสบาย
ครับผมขอบคุณมากครับ
นี่
อะไร
เข้าน้ำเนี่ยไปฉี่หรือไปทำอะไร
ไปทอลีน
โดนมือนิดเดียวทอลีนเลย
หยอกหยอก เอ่อทานให้เรียบร้อยนะครับ
จำไว้จำเอ้ย
เออกล้วย
จ๋า
ที่ร้านเจ๊น้องอ่ะมีน้ำผลไม้ปั่นบ้างไหม
มีเยอะเลยพี่อยากกินน้ำอะไรปั่นนะ
อืมแล้วมันมีอะไรให้เลือกบ้างอ่ะ
โอ้เยอะเลยอะ เริ่มตั้งแต่สามล้อปั่นเลย
มีด้วยเหรอ
อันนี้หยอก มีน้ำสตอปั่นกะปิปั่นน้ำปลาปั่น ชะอมปั่น มะนาวปั่นฝรั่งปั่น
แล้วมันมีแอปเปิลปั่นใส่กล้วยไหม
อุ้ยพี่อย่าไปสั่งนะถ้าสั่งผสมกันสองอย่างอ่ะร้านเจ๊น้องคิดแพงมากถ้าสั่งสั่งแยกทีละอย่างดีกว่า
หรอ
อืมแล้ว พี่หมิวให้เลือกอย่างหนึ่งพี่ชอบอะไรครับ
ถ้าเกิดว่าให้พี่เลือกเนี่ยอืม พี่ชอบกล้วยนะ กินได้ทั้งวันทั้งคืนเลย พี่ชอบกล้วยอ่ะ
ชอบกล้วย ชอบกล้วย น้ำตาพี่แตกใน หมวดหมิว
ว่า
นี่มึงมีพูดอะไรออกมาครับ หมวดหมิวพูดว่าหมวดหมิวชอบกล้วยเหรอครับมันไม่จริงใช่ไหมครับ
จริงค่ะหมิวชอบกล้วย
ชอบกล้วย
โอ้ย
ไอ้
ไอ้กล้วย
ไอ้น้องทอลีน
ทรพี
ทำไมเอ็งทำกับพี่แบบนี้
ทำอะไรอ่ะ
พาพี่กลับตลาด
โอ้
พี่ไม่มีแรงเดินแล้ว
อ่ะไปไปเดี๋ยวฉันพาไป
น้ำตาพี่แตกใน อะไรต่อนะครับ
ช้ำใจที่น้องมาบอกลา
ช้ำใจที่น้องมาบอกชอบกล้วย
พี่ว่าเพลงไม่รักแล้วพี่จะปั้มเลยว่ะ
สารวัตร
อุ้ยขัดขา
ไม่ติดสีกากีมึงโดนกูเสยคางกูแล้ว เดี๋ยวไม่เจอกูสีตาหน้าเลยก่อน
เฮ้ยแมท ว่างๆช่วงนี้ช่วยพี่ทำบัญชีหน่อยดิเอกสารอะ
ผมเป็นเทรนเนอร์นะพี่ไม่ได้เป็นนักบัญชี
เออรู้แล้วน่าแต่มันไม่มีใครมาให้ train นี่หว่าช่วยทำเอกสารหน่อยได้ไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะพี่ ผมชักไม่สนุกแล้วผมว่าผมลาออก
เอ้ยเดี๋ยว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 แมทแมทแมทใจเย็นใจเย็น คืออย่างนี้เว้ยคือ คือพี่ก็ไม่เห็นว่ามีลูกค้าไงแล้วก็นั่งอยู่เฉยๆแบบนี้ก็เลยอยากให้ช่วยทำเอกสารหน่อยเอางี้ พี่ให้เพิ่ม ห้าพัน แล้วกันต่อเดือน
พี่พูดเป็นเล่นนะ ลูกค้าก็ไม่มีแบบนี้พี่จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายผม
พี่พูดจริงไอ้เรื่องจ่ายเงินไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่จัดการเอง อ่ะหมื่นหนึ่งแล้วกัน
พี่ passion การทำงานของผมคือการได้รับ train ลูกค้าพี่ไม่ใช่ทำบัญชี
passion ไหม
ก็ได้
สองหมื่นนะ
โอเค
โอเคพี่ยุ่งฝากทำเอกสารบัญชีพรุ่งนี้หน่อยเดี๋ยวพี่กลับมานะแมทสอง
โอเค
สองดิวดิวโอเค
อะไรวะเนี่ย
Up and right up and left up and right
โอ้ยคุณสมจิต ยิ่งเครียดเครียดอยู่
เอานะหยอกเล่นเฉยๆเห็นเครียดๆอ่ะ อะ แล้วนี่เอกสารอะไรเยอะแยะครับ
ก็คุณบอยเนี่ยครับเห็นผมไม่มีลูกค้า train เนี่ยก็เลยเอาเอกสารอะไรไม่ผมทำก็ไม่รู้เนี่ย
ก็ไม่เห็นต้องทำเลยนี่ครับ ก็เอาเงินที่มีของเราอ่ะมาเปิดฟิตเนสเลยสิ
คุณสมจิตครับการเปิดฟิตเนสอ่ะไม่ใช่อยู่ดีๆคิดเราก็จะเปิดได้เลยซะที่ไหนนะครับ
อืมก็ลาออกเลยไหมล่ะลาออกเลยเราจะได้มีเวลาปรับจูนเข้าหากันไง
แต่ผมว่าไม่ต้องรีบก็ได้นะครับถ้าคุณสมจิตอยากช่วยผมจริงๆก็ ซื้อ member ที่นี่ก่อนนะครับ
member อีกแล้ว พูดคำอื่นเป็นไหมครับ
ก็ ถ้าคุณสมจิตอยากเปิดฟิตเนสจริงๆอ่ะ ก็ต้องลองศึกษาธุรกิจไงพอซื้อ member ปุ๊บจะได้เงินรายได้จากฟิตเนสยังไงมันมันมันรู้ตรงนี้แล้วฮะ
สมจิตซะอย่างขายเครื่องสำอางแป๊บเดียวก็ได้เงินมาละ ไปกันนะครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ Up and right up and left
โอ้ยไปได้แล้วครับ
ครับไปไปครับ
ครับ
ไป
นี่เป็นอะไรเนี่ย สมองไปหมดแล้วหรือไงเนี่ย พี่ เขาเป็นอะไร
ผมนี่อิจฉาพี่สองคนจริงๆเลยนะ พี่รักกันเข้าใจกันขนาดเนี้ย ไม่เหมือนน้องชายแท้ๆของผม มันไว้ใจไม่ได้ กูพูดสามรอบแล้วเนี่ย มึงยังไม่เข้าใจไงเว้น
อะไรกันวะ
อะไรกันวะ